วิธีซื้อสลาก N3 ผ่านตัวแทนครั้งแรก แจ้งเลขที่จะซื้อแล้วรอให้ทางร้านส่ง QR code ให้ เมื่อได้ QR code แล้วให้กดบันทึกรูปภาพ จากนั้นให้ออกจากหน้านี้ แล้วไปเข้าแอปเป๋าตัง ใส่รหัสพิน 6 หลัก เสร็จแล้วให้เราเลื่อนมาคำว่าสลาก แล้วกดที่ซื้อสลากตัวเลข 3 หลักหรือ N3 จากนั้นให้กดสแกนซื้อสลาก แล้วให้เรากดตรงเลือกรูปภาพ เลือกรูปภาพที่เราบันทึกไว้ ดูเลขที่เราสั่งซื้อถ้าถูกต้องแล้วกดลงตะกร้า เพิ่มลงตะกร้าแล้วก็กดชำระเงิน ยืนยันอีกรอบ กดถัดไป ยืนยันอีกแล้วค่ะ แล้วก็ใส่รหัสพิน 6 หลัก ยืนยัน กลับสู่บริการต้นทาง แล้วก็ไปดูสลากของฉัน นี่ค่ะของงวดนี้ ถูกต้องแล้ว แล้วก็กดดูเงินรางวัลที่เป็นไปได้ของเลขที่เราซื้อได้เลยค่ะ